สวัสดีครับผม นี่ก็กัดกบยางนะครับ กบยางทิ้งลายนะฮะ เดี๋ยวผมจะปล่อยไปนะครับ เพราะว่าเป็นแม่คอกนะครับ อันนี้ก็ตีไม่ได้เอาชีวิตนะครับผมนะ ก็ตีให้มันรู้ว่าต่อไปนะ อย่ามากัดอีกนะนะไปเลี้ยงลูกให้โตนะครับ อีกสามเดือนห้าเดือน เดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะครับ ถ้ายังกัดอยู่นะ รอบนี้เอาไปต้มนะครับ เดี๋ยวไปปล่อยกันเนี่ยครับ กัดกดกบยางนะครับ กบยางทิ้งลายนะครับ ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงเทสเหยื่ออยู่นะครับผม แล้วผมจะไปปล่อยมัน ลูก นู่นครับ ลูกแดงๆให้เห็นไหมครับผม ผมจะปล่อยให้มันไปดูลูกมันนะครับ เห็นไหม อืมไป ไปดูลูกนะ ไป ไปแล้ว ไปแล้ว โอเค นี่ ไปดูลูกให้โต อย่ากัดอีกล่ะ รู้ไหม โอเคครับผม คอกใหญ่ด้วย เนี่ยอีกสามเดือนนะครับ หรือห้าเดือน ข้างหน้าต่อไปถ้าลูกมันล็อตนี้โตนะครับ เราก็จะมีปลาตกกันอีกทั้งปีเลยนะครับ นะเนี่ยตลอดคลองนะครับ ลองคิดดูถ้าเกิดมันโตนะฮะ แต่ถ้าเราเอาแม่มันไป ผมไม่ได้โลกสวยนะครับ นะ แต่ก็คือ เราก็ต้องมี มีได้นะครับ มีได้มีปล่อยมั่งนะครับผม ถ้าเอาไปหมดเลยเนี่ย วันข้างหน้า เราจะเอาปลาที่ไหนครับ มาตกนะครับ ครับผม ที่ปล่อยไปนะครับ ไม่ได้โลกสวยนะครับ หรือว่า เขาเรียกว่าอะไรดี สร้างพงสร้างภาพนะฮะ ผมมาเชิงอนุรักษ์อยู่แล้วนะครับ ถ้าใครรู้จักผมนะครับ ปลาเล็กไม่เอาคัดไซส์นะครับ ตัวโตเท่านั้นนะครับ ถ้ามีข้อก็คือ ตีนะครับ ไม่ใช่ไม่ตี ตีมันเข็ดเบ็ดนะครับ อ่า ได้มาก็ปล่อยนะครับ เล่นเบาๆนะ ไม่ได้เล่นจนว่า เขาไม่สามารถกลับไปดูแลลูกเขาได้นะครับ ให้เขาไปดูลูกเขาเถอะนะ ลูกเขาเมื่อกี้ก็เห็นใช่ไหมในคลิปนะ ค่อนข้างเยอะนะครับ หลักร้อยนะครับ อ่า ชีวิตแลกด้วยชีวิตนะครับ โอเคครับผม ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ติดตามผมงานผมด้วยนะครับผม สวัสดีครับ